คนไทยที่พัดโปรดิวเซอร์และคนทุกคนในทีมงานของหนังหลานม่าค่ะ ตั้งใจและพิถีพิถันมากเนี่ย เราก็สร้างความประทับใจได้ไม่แพ้ใครเช่นกันค่ะ
กำลังจะได้เข้าประเทศจีนแล้วเป็นไงบ้างพี่จีน่า
กำลังอยู่ในกระบวนการเซ็นเซอร์ค่ะ ซึ่งคิดว่าเราจะน่าจะได้ข่าวดี
อ่า
ค่ะ
ยังไง ประเทศแล้ว
ใช่ค่ะ จริงๆ ตอนนี้ฉายอยู่ที่ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ซึ่งเราก็ภูมิใจมากนะคะว่าปกติเราก็จะอยู่ใน Southeast Asia
ครับ
ตอนนี้ก็ค่อยๆ ขยับไปที่ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เดี๋ยวก็กำลังจะไปบรูไน
ปัจจุบันนี้อยู่ที่กี่ประเทศนะครับพี่
ตอนนี้10ประมาณ 15 ประเทศค่ะ ที่เราได้เจรจาแล้ว แล้วก็จะไปต่ออีกนะคะ ตอนนี้มีกลุ่มในประเทศทางยุโรปที่กำลังคุยกันอยู่ คือเนเธอร์แลนด์เบลเยียม แล้วก็ลักเซมเบิร์ก
แสดงว่าณปัจจุบันรายได้ก็ยังทำงานไปเรื่อยๆ
ยังทำรายได้เข้ามาแล้ว
ใช่ไหมครับพี่
ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ค่ะ <laughs> ก็อย่างที่พัดบอกอะค่ะ คือถ้าเราทำงานที่ดี แล้วคนดูให้การตอบรับดีเนี่ย เราก็ภูมิใจ
ตอนนี้มันไปถึงกี่
ค่ะ คือตอนนี้ถ้าเกิดทั่
เท่าไหร่แล้วหนูอยากทราบ
เขาเรียกเป็นพระเอกพันล้านแล้วนะบิวกิ้นน่ะ
วโลกตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 1,200 ล้านค่ะ รวมประเทศไทยด้วยรายได้นะคะ แต่ว่าเราGDH
ค่ะค่ะ
ไม่ได้แบบนั้นนะคะ
เข้าใจ
ค่ะ
พี่จีน่าแต่ว่าที่อินโดนีเซียก็ประสบความสำเร็จสูงสุดในเรื่องรายได้
อินโดนีเซียเนี่ย มาเลเซีย แล้วก็สิงคโปร์เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดเป็นหนังไทยตลอดกาลที่ฉายในประเทศทั้ง 3 ประเทศนี้อะค่ะ แล้วก็อินโดนีเซียมากไปนั้นก็คือคนดูจริง ๆ ดูมากกว่าคนไทยเราอีก
ค่ะ
ค่ะจำนวนคนดูเนี่ยเขา4 ล้านกว่าคน
อ่า
ค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็ดีใจมากเนาะพัดเนาะแล้วพัดเองเขาก็ได้ไปที่อินโดเขาก็ได้เห็น
ดีใจมากครับ
feedback ค่ะ
ความบางพัดกับความสำเร็จ
อ่ะชื่นใจไหม
ชื่นใจมากครับ ก็ผมว่ามันก็เกินที่แบบคนทำหนังคนหนึ่งจะคิดได้ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้เลยครับ แล้วก็ยิ่งพอได้ไปเดินทางแล้วไปเห็นสีหน้าคนดูที่เขาต้อนรับเราอะผมว่าด้วยหนังมันเป็นเรื่องนี้ด้วยมั้งหมายถึงว่าเขารู้สึกว่า พอหนังจบแล้วอาม่าแบบอาม่าจากไปอย่างเงี้ย แต่ว่าพอไฟเปิดปุ๊บอาม่าเดินเข้ามา meet and greet อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบกรี๊ดว่าแบบโอ๊ยอาม่าเขาก็จะรักอาม่าแล้วก็เขาให้การต้อนรับเราดีมากครับ ก็ดีใจมากครับ
อย่างเพลงประกอบก็มีการเพิ่มเติมแต่ที่นี่เป็นภาษาจีน
ใช่ค่ะ
ออกมาเป็นไงฮะอันนี้พี่จีน่า
ก็น่าจะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ ตอนนี้ก็รอลุ้นอย่างเดียวว่าจะได้ฉายจีนวันที่เท่าไหร่ค่ะ
แต่ข่าวดีน่าจะเร็วๆนี้จะได้ฟังใช่ไหมครับพี่
น่าจะเร็วๆนี้ค่ะ น่าจะเร็วนี้เรารอเอกสารก่อน
อ่า
ค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณจริง ๆ ค่ะสำหรับหลานม่าอยากขอบคุณคนดู อยากขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนเราอะค่ะ เพราะว่าทุกคนที่มาช่วยเหลือแล้วก็เกื้อกูลหนังเรื่องเนี้ยทุกวงการเลย ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าความสำเร็จเนี้ยมันก็เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้น แต่เดี๋ยวเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่
อ่า
พัดก็ต้องส่งต่อไปให้หนังเรื่องใหม่ของเราคือวิมานหนามใช่ไหมคะกำลังไปถึงพี่บอสไหนมีอะไรจะกล่าวถึงพี่บอสไหม
เหมือนกันเหมือน <laughs>
โอ้ยผมสู้เขาไม่ได้หรอกคนนั้น
เอ
ครับ
เหมือนหลานม่าจะเป็นของหัวหอกในการพาหนังไปต่างประเทศแล้วนะพี่จีน่าตอนนี้ในความรู้สึก
ครับ
ก็ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะเป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่าวันนี้ดีใจที่เราฉายหนังตัวอย่างของวิมานหนามแล้วได้รับการตอบรับที่ดี
ของหลายคน
ค่ะ
มากๆแล้วก็มีคนก็มากล่าวชมเชยว่า GDH กล้าหาญเหลือเกิน
ที่จะทำหนัง
กล้าหาญเหลือเกินเราก็บอกว่าอย่างที่ในงานเราอะค่ะเราเป็นคนทำของแปลก สดๆใหม่ๆ
ค่ะ
นะคะแล้วก็พยายามค่ะพยายามแล้วก็เราว่าทุกคนผู้กำกับโปรดิวเซอร์ทุกๆคนเลยค่ะเขาทุ่มเทมากๆเราเห็นความตั้งใจความพิถีพิถันของเขาเนี่ย มันน่าชื่นใจมากค่ะเราควรจะ ให้กำลังใจเขาทุกคนค่ะ
เหมือน GDH ก็มีโปรเจกต์ลับอยู่เยอะเหมือนกันนะ
จริงครับ
รับบางทีรับจนเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs>
รักเกิน
ไม่ค่ะบางทีโปรเจกต์เนี่ยมันใช้เวลานานนะคะบางทีถ้าเราพูดเยอะ
อืม อืม
มันอาจจะคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเห็นแล้วจริงๆที่เก็บไว้เนี่ยจริงๆมีของแล้วนะคะในบางเรื่องส่วนโปรเจกต์ที่ upcoming เนี่ยอยู่ระหว่างการทำพัฒนาอยู่ซึ่ง ในปีหน้าเราอาจจะมีหนังอยู่ประมาณ4เรื่อง ปีหน้านะคะแล้วก็ปี69นี่อาจจะไปได้ถึง 5-6 เรื่องนะคะ
หลายๆคนรอฝีมือกำกับของพัดอยู่
อ๋อ
จะมาอีกเมื่อไหร่ครับพัด
น่าจะอีกนานเหมือนกันครับ แต่ก็
เขาต้องพักก่อนใช่ไหม
คือจริงๆผมตอนทำหนังเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ว่า feedback มันจะดีขนาดนี้ผมก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยฮะ
เออ
คือพอหมดแล้วมันก็หมดเลย ครับ
แต่ตอนนี้พัดต้องเดินสายพัดยังต้องเดินสายไปในประเทศต่างๆ
ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆ ครับ แต่พอเป็นอย่างนี้ผมก็อยากทำหนังอีกฮะยอมรับแล้วก็อยากกำลังลองมองหาเรื่องที่ดีอยู่เรื่องที่รู้สึกว่าเอ้ยมันทำให้เราสามารถ ใช้คำไม่เก้งว่าหั่นชีวิตเรา อีก 2-3 ปีในการทำสิ่งนี้ก็ยังมองหาสิ่งนี้ครับแล้วก็อยากทำต่อ
คาดหวังกับรางวัลระดับ international ไหมฮะสำหรับหนังเรื่องนี้
ไม่กล้าคาดหวังครับจริงๆไม่กล้าคาดหวังแล้วก็เราก็แค่พยายามทำหนังให้มัน เป็นในรูปแบบที่เราภูมิใจแล้วก็พี่ๆทุกคนได้ดูผมอยากให้พี่ๆทุกคนภูมิใจเหมือนกัน
ภูมิใจมากค่ะภูมิใจตั้งแต่วันที่เห็นหนังในห้อง ที่เราได้ดู cutting แรกเลยค่ะแล้วก็ยังบอกพัดเลยว่าแบบ ที่ดีใจอ่ะดีใจแล้วก็อยากอวด แล้ววันนี้ก็อยากอวดวิมานหนามอยากอวดไปหนังในทุกเรื่องที่รู้สึกว่าทุกคนใช้ทั้งชีวิตจริงๆ
โห จริงๆผมเห็นบอสมาทำงานด้วยกันมาตั้งแต่โปรเจกต์ S สมัยที่ทำพี่น้องลูกของไก่ผมทำ SOS อะไรเงี้ย คือเขาเป็นคนมีพรสวรรค์มากแล้วก็มีความทุ่มเทสุดยอดแล้วผมก็ พูดแล้วขนลุก <laughs> ผมก็รู้สึกว่าจริงๆหนังเรื่องเนี้ยผมยังไม่ดูนะแต่ผมเชื่อว่ามันต้องแบบดีสุดๆมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับงานของบอส
พี่ดูแล้วสนุกเชื่อดเฉือน
สนุกมากสนุก
อ๋อ
มากอยาก
มากใช่ไหมพี่จีน่า
เอาขิง
อวด
มัน
อยากอวด
อวดอวดจริงๆตอนแรกในสคริปต์ไม่มีแต่ต้องอวด
เดี๋ยวรอ
ค่ะ
เออมันแสบมันเผ็ดร้อนขนาดนั้นเลยพี่จีน่า
อยากอวดจริงๆแล้ว นักแสดง ได้ใจมากๆได้ใจมากผู้กำกับไม่ต้องพูดถึงบอสเขาเป็นคนที่ทำงานละเอียดพิถีพิถันและทำให้ดีที่สุด
เออ มันจะเปลี่ยนภาพจำของ GDH ไปเลยไหมครับ
ใช่ค่ะมันจะเปลี่ยนภาพจำของเราไปเลยจากหลานม่า <laughs> ไปวิมานหนามค่ะไปด้วยกันค่ะทุกเรื่องไปด้วยกัน
อ่า
โอเค
ค่ะขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะค่รับ
ะ
พี่จีน่า